สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชายเล่นรถนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ งานรถกระบะตู้ทึบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรอกันอยู่นะครับ อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ แต่ว่ามาครับพอดีว่า วันนี้ผมมาเที่ยวนอกสถานที่นะครับ แล้วก็พอดีขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ ยังไม่มีจังหวะที่จะอัดคลิป แชร์งานให้กับเพื่อนๆในเรื่องของงานรถกระบะตู้ทึบเลยนะครับตอนนี้มีเวลาว่างแล้วนะครับ ก็เลยพยายามที่จะ นำงานนะครับที่น่าสนใจนะครับ มาให้กับเพื่อนๆที่กำลังมีความสนใจในการวิ่งงานของรถกระบะตู้ทึบ หรือว่าใครที่มีรถแล้วกำลังหางานอยู่นะครับ วันนี้มีงานน่าสนใจหลายงานเลยนะครับ ผมมีเป็นงานประจำนะครับ เป็นงาน BigC ก็มีนะ งานของ Lazada ก็มีนะครับ มีงานคนขับรถก็มีนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลัง รองานสัปดาห์นี้อยู่นะครับ มารับชมกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มกันที่งานแรกนะครับ งานแรกเนี่ย เป็นงานส่งขนม lays นะครับ อันนี้เขาบอกว่ารับสมัครรถร่วมเป็นรถประจำนะครับ ส่งขนม lays โซนนนทบุรีนะครับ ขึ้นของที่บางใหญ่นะครับ ซอยวัดส้มเกลี้ยงนะครับ ก็แถวแถว แถวถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แถวๆนั้นนะครับ เขาบอกว่าเงินเดือนได้ครับ 27,000 นะครับ แล้วก็จะมีเบี้ยขยันอีก 1,000 บาทนะครับ รวมเป็น 28,000 บาทนะครับทำงานจันทร์ถึงเสาร์หยุด ทุกวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ ขอคนสะดวกเริ่มงานวันที่ 1 นี้เลยนะครับ1 พฤษภาคมคือวันนี้แล้วนะครับไม่รู้ยังทันหรือเปล่านะลองโทรไปถามดูได้นะครับ อันนี้รายละเอียดไม่ได้มีบอกว่าน้ำมันเนี่ย บริษัทเบิกได้หรือเปล่านะครับ หมายความว่า 27,000 บวก 1,000 เนี่ยเป็น 28,000 เนี่ยรวมค่าน้ำมันหรือยังนะครับ ถ้ารวมแล้วอาจจะต้องไปดูว่าระยะทางที่วิ่งเดือนละกี่กิโลนะครับ แต่ถ้าเกิดราคานี้แล้วน้ำมันเบิกบริษัทโอเคนะครับ ถือว่ารับได้ ถือว่ารายได้โอเคเลยนะครับ ต่อไปงานที่2นะครับ งานที่ 2 เป็นงานของ BigC นวนครนะครับ ก็ รับรถกระบะตู้ทึบนะครับ ความสูง 2.1 เมตรนะครับ ตอนเดียววิ่งงานออนไลน์นะครับ ก็น่าจะส่งของออนไลน์ที่มีคนสั่งเข้ามาในระบบของ BigC นะฮะระยะทางไม่เกิน 100 กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดเกินจะมีจ่ายเพิ่มให้กิโลละ 3 บาทนะครับ โดยงานนี้นะครับรับเป็นคู่สามีภรรยานะครับ หรือว่ารถที่มีเด็กรถเท่านั้นนะครับ เริ่มงาน 8 โมงเช้า ได้เงินเป็นรายเที่ยวเที่ยวละ 1,300 บาทนะครับ มีสำรองน้ำมันให้นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่า 1,300เนี่ยวิ่งกี่เที่ยวนะครับแล้ว เราจะให้ค่าเด็กรถกี่บาทนะครับส่วนใหญ่แล้วเด็กรถที่ติดรถเนี่ยก็จะให้ตามค่าแรงขั้นต่ำ330กว่าบาทประมาณนี้นะครับบางคันก็ให้400อยู่ที่การพูดคุยเนาะ ลองโทรไปถามดูแล้วกันนะครับใครอยู่แถวนวนครนะ งานที่3นะครับ อันนี้เป็น งานประจำนะครับเขาบอกว่ารับสมัครรถกระบะตอนเดียววิ่งร่วมงานประจำ1คันนะครับวิ่งงานจันทร์ถึงศุกร์ ขึ้นงานที่คลังสุขุมวิท50นะครับที่สำคัญคือรับรถไม่มีหลังคานะครับคือเป็นรถกระบะตอนเดียวเปล่าๆเลยนะครับ ไม่ใช้คอกด้วยนะกระบะเพียวๆนะครับเครดิต30วัน ก็นานเหมือนกันนะ เครดิตนานเหมือนกันแล้วก็ต้องมีเด็กรถด้วยแล้วก็หรือมีภรรยาก็ได้นะครับ มีงานวิ่งตลอดเป็นงานส่งกระดาษ A4 สนใจโทรไปนะครับที่เบอร์ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม ต่อไปงานที่4นะครับงานนี้ผมเคยนำมาแชร์แล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็ทีนี้เหมือนเขาต้องการรถเพิ่มนะก็ มารับสมัครเพิ่มเติมนะครับเป็นงาน รับของตามบ้านนะครับส่ง ลงไปลงที่คลังนะครับก็ เป็นงาน Lazada นะครับ6ชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เป็นรายเที่ยวนะถ้าวิ่ง6ชั่วโมงก็จะได้เที่ยวละ870บาทหัก 11% นะครับ12ชั่วโมงนะครับ 1,750 บาทหัก 11% นะครับถ้ารับงาน2รอบก็คือได้เรทเหมาวันคือเรท12ชั่วโมงนะครับแล้วก็ วิ่งงานครบ15วันนะครับวางบิลนะครับ หลังจากวางบิลอีก15วันเงินออกก็เครดิต15วันโดยประมาณนะครับ รายละเอียดงานนะครับไปรับเครื่องสแกน CRC ที่ซอยวัดแคนะครับ แล้วก็ไปรับงานตามแอดมินแจ้งนะครับ รับงานเสร็จกลับมา CRC นะครับเพื่อ รับบัตรนะครับ ก็เอางานมาลงคลังกันแหละครับว่าง่ายๆจากนั้นถ้ามีงานรอบ2แอดมินจะแจ้งแล้วก็ให้ลงงานได้เลยคือรัดคิวลงงานให้นะครับ นำบัตรคิวไปลงคลังที่ซอยสุขสวัสดิ์84นะครับระยะการวิ่งงาน150กิโลเมตรเหมาวันนะครับถ้าเกิน4บาทต่อกิโลจ่ายเพิ่มเติมนะครับ ถ้าวิ่งรายเที่ยวจะไม่เกิน75กิโลเมตรนะครับ ก็6ชั่วโมงอ่ะว่าง่ายจะไม่เกิน75กิโลเมตรถ้าเกินก็จ่ายให้4บาทต่อกิโลเช่นกันนะครับ สนใจไปสมัครได้เลยนะครับอยู่แถวสมุทรปราการนะ รายละเอียดนะครับพนักงานนะครับต้องทำแบบสอบถามก่อนเข้างานนะครับไม่แน่ใจว่าแบบสอบถามอะไรนะอาจจะเป็นแบบสอบถามเรื่องสุขภาพอะไรโควิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผมวิ่งรถอยู่ก็ทำเหมือนกันนะ ถ้ารับงานรอบเดียวแต่กินเวลาถึง12ชั่วโมงก็จะได้เรทเหมาวันนะครับเป็นงานประจำจันทร์ถึงศุกร์เริ่มงานบ่าย3ไม่ใช่ <laughs> บ่ายโมงตรงนะครับ13 นาฬิกานะครับก็จะเป็นงานวิ่งรอบบ่ายผมว่าโอเคนะน่าลองวิ่งดูนะครับ ถ้าคนมาใหม่ไม่เป็นงานใช้เครื่องสแกนไม่เป็นจะมีการติวให้ว่าง่ายๆนะครับ ถ้าวิ่งประจำแล้ว Lazada จะให้เครื่องสแกนติดตัว ลองดูครับงานรับของลงคลังนะครับใครสนใจงานสายนี้นะครับที่ทักมาหาผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สนใจนะครับ ลองดู ต่อไปงานที่5นะครับงานที่ 5 อันนี้เป็นงานรับช็อปลงคลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นช็อปของอะไรนะรับรถกระบะตู้ทึบ 2.1 เมตรจำนวนมากนะครับไม่ได้กำหนดว่าเป็นรถแคปหรือรถตอนเดียวนะ รถแคปอาจจะวิ่งได้นะครับลองถามไปดูแล้วก็ได้นะครับพื้นที่นนทบุรีปทุมธานีมีนบุรีเทพารักษ์คลองส่งน้ำบางปะอิน ดูจากชื่อแล้วผมว่าเคอรี่ นะครับแต่ลองโทรไปถามดูแล้วกัน ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายครับมี add ไลน์ไปหรือโทรไปตามเบอร์นี้เลยนะครับ งานช็อปเนี่ยเป็นงานที่ผมชอบนะครับ ถ้าใครอยาก ได้รายละเอียดนะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือเผื่อ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะ มารีวิวงานช็อปให้ฟังนะครับถ้าเกิดมีคนสนใจหลายคนนะครับถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยลองคอมเมนต์มาละกันนะครับว่าอยากได้รายละเอียดของงานช็อปว่าลักษณะการทำงานช็อปของเคอรี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าให้ฟัง ต่อไปงานที่6นะครับงานที่6อันนี้เป็นงานพนักงานขับรถตู้ทึบนะครับ รับสมัครพนักงานขับรถจำนวนมากเลยหลายอัตรานะครับรายได้แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดนะครับตามความสามารถของพนักงานนะครับก็พนักงานนะครับจะได้รายได้ 40% จากค่าเที่ยวว่าง่ายๆนะครับ ก็ใครที่มี ประสบการณ์ขับรถหรือว่า อยากทำงานแต่ไม่มีรถกระบะตู้ทึบนะครับ ลองไปทำงานนี้ดูก็ได้ครับก็คือจะได้รับ 40% นั่นแหละว่าง่ายๆสมมุติ บริษัทวิ่งให้เราวิ่งเที่ยวนี้ บริษัทได้เงิน 1,000 บาทเราได้400อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับวิ่งสัก2เที่ยว800แล้วไม่ต้องมาเสียค่าน้ำมันน้ำมันแพงด้วยช่วงนี้นะครับดีเซล32 บาทนะ แล้วก็ไม่ต้องมาซ่อมรถเองนะครับไม่ต้องรถไม่ต้องช้ำด้วยหรือว่าใครไม่มีรถหางานทำไปวิ่งดูได้นะครับเก็บเงินสักก้อนหนึ่งสัก 4-5 หมื่นนะครับดาวน์รถออกเองก็ได้เผื่อในอนาคตน้ำมันอาจจะลงแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับลองดูนะครับผมต่อไปงานที่7นะครับงานที่7อันนี้เป็นงานขับรถส่วนกลางครับ อยู่ตรงแถวฟอร์จูนนะครับ ก็รับพนักงานขับรถรายได้ 14,000 บาทต่อเดือนอันนี้คือเหมารายเดือนเลยนะครับสัญญาจ้างให้4เดือนนะครับโดยประมาณ สนใจติดต่อไปก็สั้นๆนะครับ ผมมองว่าขับรถส่วนกลางเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าทำเหมือนกันนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่หนักมาก นะครับอาจจะไม่หนักมาก ดูจาก บริษัทที่ผมเคยทำงานมาเมื่อก่อนแล้วก็ดูจาก พนักงานขับรถส่วนกลางบริษัทแล้วดูแล้วเขาก็ชิวๆกันอยู่ <laughs> นะครับ ลองดูแล้วกันเงินเดือน 14,000 ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะผมว่าก็ถือว่าโอเคแหละนะครับสำหรับคนที่หางานทำอยู่ได้ 14,000 นะครับวุฒิการศึกษาก็ไม่ต้องนะครับอาจจะต้องมีแบบป.6 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะพอดีว่าผมไม่ได้แคปมาอาจจะวุฒิป.6 ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะมีใบขับขี่ทำงานได้แล้วนะครับ ต่อไปงานที่8นะครับ งานที่8อันนี้รับรถยนต์ทุกประเภทเลยนะครับใครมีรถยนต์อยากทำงานนะครับรถเก๋งรถกระบะรถตู้ รถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรถยนต์รถ SUV อะไรเงี้ยนะครับ ส่งพัสดุตามบ้านนะครับใครกำลังหางานนี้อยู่นะครับขอเป็นรถยนต์4ล้อเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าแค่เป็นรถยนต์ก็วิ่งได้เลย พื้นที่บางพลีบางปลากิ่งแก้วคลองขุดนะครับก็แถวๆนู้นแถวสมุทรปราการนะครับ จ่าย 1,500 บาทต่อ 45-50 ชิ้นเฮ้ยถือว่าโอเคนะ วิ่ง50 ชิ้น 1,500 ถือว่าได้เยอะนะ เพราะว่าตอนนี้ผมวิ่ง Lazada กว่าผมจะได้ 1,500 ผมส่งเป็น100 ชิ้นนะ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้คือส่งแค่50 ชิ้นเองอ่ะ 1,500 แล้วนะครับ50 ชิ้นเนี่ยถ้าเซียนๆหน่อยนะ ผมว่าไม่เกิน3 ชั่วโมงจบนะครับ3 ชั่วโมงคุณได้ละ 1,500 แต่ไม่รู้ว่าหักกี่เปอร์เซ็นต์นะลองโทรไปถามดูแล้วกันนะครับ ต่อไปงานที่9นะครับอันนี้ใครมีรถกระบะแคปอยู่นะครับ จัดไปนะครับรับรถร่วมตู้ทึบแคปตอนเดียวความสูงตู้2 เมตร 10นะครับรายละเอียดงานนะครับขึ้นงาน BJC ที่คลังทีปาร์คนะครับ BJC คืออะไร <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างของเขานะครับ คลังทีปาร์คคลองส่งน้ำกม. 19นะครับสมุทรปราการขึ้นงานไม่เกิน3 ทุ่มแสดงว่าขึ้นงานรอบดึกนะเนี่ย ไม่เกิน3 ทุ่มอ่ะผมว่าขึ้นงานผมให้ชั่วโมงหนึ่ง4 ทุ่มน่าจะจบนะครับสงสัยขึ้นรอบดึกส่งรอบเช้า ส่งขนม lays doso กาโตะขึ้นงานนะครับต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงด้วยส่งต่างจังหวัดนะใครหางานต่างจังหวัดอยู่ลองดูนะครับ แบกของหนักได้เบาได้คละกันไปน้ำหนักประมาณไม่เกิน2 ตันนะครับรถไม่โหลดต่ำ จะเสริมแหนบหรือไม่เสริมแหนบก็ได้มีงานทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์และนักขัตฤกษ์เครดิต7 วันเองนะครับเครดิตน้อยนะครับ ลองดูครับเขาบอกว่าทำงานเป็นทีมนะไม่เอาเปรียบกันแสดงว่า ถ้ามาประมาณนี้แสดงว่าช่วยกันขึ้นงานนะครับช่วยกันขึ้นของลงของนี่แหละผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ add ไลน์ไปเลยแล้วกันนะครับ งานต่างจังหวัดใครหาอยู่นะครับแต่ไม่รู้ส่งจังหวัดอะไรนะอาจจะปริมณฑลนะเพราะว่าถ้าขึ้นงานทุกวันนะครับผมว่าก็ไม่น่าเกินแถวอุทัยธานีตีรถกลับนะครับ ต่อไปครับงานสุดท้ายครับงานที่10นะครับอันนี้ใครหางานมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับหรือรถกระบะตู้ทึบก็มีงานมาให้นะครับ เป็นงานพัสดุนะครับ รับพื้นที่คลองสานสำหรับมอเตอร์ไซค์2คันนะครับรายได้ 14,000 ถึง 15,000 ประมาณนะครับแล้วก็บวกค่ากล่องให้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถนะครับ เป็นงานของ DHL ซึ่ง DHL เขาจะคำนวณให้นะครับ หักกี่เปอร์เซ็นต์หัก 6% นะครับคือ5บวก 1% 1% เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของภาษี นะครับ ที่ต้องจ่าย ให้กับกรมสรรพสามิตนะครับ หยุด1วันต่อสัปดาห์นะครับส่วนรถกระบะตู้ทึบนะครับรับพื้นที่พระราม2 พระราม2 2คันนะครับปากน้ำท้ายบ้าน1คันนะครับรายได้ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 นะครับแล้วก็จะมีค่ากล่องบวกให้ขึ้นความสามารถส่วนใหญ่แล้วรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นพัสดุจะจบที่ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 20,000 นิดๆรายได้นะครับรถกระบะจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 บวกๆแล้วน้ำมันเราจ่ายนะ หัก5บวก 1% เป็น 6% เช่นกันหยุดเหมือนกัน1วันต่อสัปดาห์นะครับสนใจ add ไลน์ไป เดี๋ยวโทรไปก็ได้นะครับ นี่คือ10งานในสัปดาห์นี้นะครับที่นำมาฝากกันให้กับเพื่อนๆที่กำลังหางานทำในสายรถอยู่นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆครับที่วันนี้มาช้านะเพราะว่า ติดภารกิจนิดหน่อยครับต้องพอดีออกมาท่องเที่ยวแล้วก็นัดเพื่อนไว้นานแล้วนะครับทริปนี้นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าเรื่องของงานช็อปนะถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะอยากจะได้ข้อมูลเนี่ยนะครับเดี๋ยวไว้ผมทำคลิปอธิบายให้แล้วกัน นะครับโอเค แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์นะครับสามารถที่จะสนับสนุนผู้ชายเล่นรถได้ที่ช่องทาง เบอร์บัญชีด้านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ